ท้ายนะ ก็จะเป็น Insatiable Gauntlet คมขึ้นนะ จาก สี่ร้อยแปดสิบ ขึ้นมา ห้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ Element เป็น Dragon นะ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ มา สองร้อยสี่สิบ ขึ้นมานิดนึง ถือว่าเป็นขั้นสุดละของ Deviljho ทรี นะ Deviljho ทรี คือมอน ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดู มันเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเอารูปมันขึ้นให้อีกทีหนึ่งนะ อันนี้เป็นรูปแบบ ถอดแบบมาอีกทีหนึ่ง โอเค ซึ่งถือว่าอาวุธชิ้นนี้ก็โอเคนะ craft ง่าย แต่ว่าอัปเกรดอาจจะยากหน่อยเพราะชิ้นส่วนมัน drop drop ยาก ไป เดี๋ยวเรารีวิวกัน เราจะไปจอย quest ชาวบ้าน ช่วยเหลือชาวบ้าน อ๋อ อยู่ใน สนามนะ อันนี้ไม่ยาก ไปเลย ชาวบ้านเราติดพิษด้วย ไปกัน ไม่ใช่หนึ่ง แต่ถึงสอง ก่อนก่อนจะรีวิว ก่อนจะรีวิวนะมาอันนี้ดีกว่า ใส่ปืนใหญ่ยิงขำๆ มันกำลังกัดกัน ปืนใหญ่เหมือนจะใส่ได้ห้าลูกนะ ถ้าถ้าจำไม่เพี้ยน ถ้าจำไม่เพี้ยน โอเคห้าลูก ยิงเลย โดนไหม โดน โอเค ไป เราไปขี่มังกรกัน ขี่ไม่ติด เดี๋ยวเราสับสวิตช์ตรงนี้นะ สับสวิตช์ย่า เสียบดังมัน อ๋อ สวิตช์เมื่อกี้คือหินตกลงมา sorry นะทุกคน ตามผิดอัน เดี๋ยวเราเอาตัวนี้กัน คนล้มต้องซ้ำ ผิวมันแข็งมากคุณกิติ งั้นเราก็ฝังเข็มมัน ไม่โดน ฝังเข็มไม่โดนนะทุกคน สุ่มเสี่ยงมาก สุ่มเสี่ยงโดนลูกหลง เลือกไม่ถูกเลยจะ จิ้มที่คนไหนดี เราต้องใจเย็นๆละ มีโอกาสตุยสูงมากตอนนี้ ตัวมันแข็งมาก แค่มันวิ่งผ่านก็จะตุยแล้ว โอ้ยติดสตันอีกยา อือ ติดสตันเลย มีโควต้าอีกสองรอบนะ ไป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  มีคนมาเพิ่มนะ ตัวนี้ตุยแล้วเหรอ หรือว่าหลับ ตัวนี้ตุยละ เดี๋ยวค่อยไปแล่มันนะ เดี๋ยวเอาตัวนี้กัน อุ้ย โดน โดน โอเคเพื่อนเปิดแฟลช ขอเผาระยะเผาขนเลย ปีกมัน ปีกมัน แล้วก็ฝังเข็มให้ มีการฝังเข็ม แทงมัน แทงมัน โดนเตะเลย โอ้ ได้อีกแล้ว โอเค เพื่อนจัดการมาแล้วนะ ไปไปไปเราต้องรีบไปกัน เดี๋ยวแลกแลกไม่ทัน ถือว่าหอกค่อนข้างดีนะ ถ้าสเต็ปดีกว่านี้ก็น่าจะโหดกว่านี้ตอนนี้สเต็ปยังไม่ดีเท่าไหร่ อาซูเรอร์ราทารอส แน่เลย เป็นมังกรฟ้านะ อีกตัวหนึ่งไม่รู้ไปไหนละ ก็ถือว่า หอกอันนี้ก็เอาเรื่องอยู่ โอ้ยเราก็ได้ของอยู่เนาะ ถ้ากด sell นะเท่าไหร่สี่หมื่น น่าจะยังไม่ sell ก่อนนะ อันนี้ลอยอยู่ ตีมสโตน ก็ทิปเอาเลยครับ เก็บก่อน